สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาอยู่นะคะ ซึ่งภาษาชาวบ้านก็คือขายนะคะ ก็เป็นเหรียญครูบาอินวัดฟ้าหลั่งนะคะ เป็นเหรียญไร้ห่วงนะคะ ปี 38 ค่ะ ก็ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ครูบาอินวัดฟ้าหลั่งก็น่าจะมีความสนใจในรุ่นนี้อยู่นะคะ เพราะว่าตั้งแต่อำเภอดอยหล่อยังเป็นกิ่งอำเภอดอยหล่อนะคะ ปี 38 นี่เป็นเหรียญไร้ห่วงนะคะ ก็สภาพยังสวยขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวส่องกล้องให้ดู โทษทีนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ก็สภาพสวยอยู่นะคะ ก็สวยแบบกริบๆเลยนะคะ ก็ด้านหลังอย่างนี้นะคะ ปี 38 ต้องขอโทษนะคะ ถ้าแสงมันสะท้อนเข้าแล้วก็เห็นไม่ชัดนะคะ ก็ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาในไลน์นะคะ ในไลน์อิ่มก็ให้ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็สวยขนาดนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญไร้ห่วงนะคะ ของครูบาอินวัดฟ้าหลั่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าร้านอิ่มนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ